คุณพ่อมาแล้ว ไหนๆคุณพ่อก็มา เดี๋ยวถามคุณพ่อหน่อย <coughs> คุณพ่อไปถามมันนี่ให้ได้บ่ ไปถามมัน อบต. ตรงนี้นะ เพิ่นว่าเพิ่นมีสายไฟยาวๆอยู่บ่
ครับ
เพราะว่าไฟมันบ่ค่อยพอ
ครับ
มันเชื่อมบ่ค่อยได้
ครับ เบิ่งแล้วไฟบ่พอ
เออ
ฟังเสียงตู้เชื่อมแล้ว
ลองไปถามเพิ่นเบิ่งดู อันหม้อไฟมันอยู่ไสนี่
หม้อไฟเพิ่นนี่บ่
ครับ
อยู่หน้าวัดนะ
อยู่หน้าวัดเลยบ่ ถ้ามีอันสายไฟของ อบต. เพิ่นมีให้ยืม ยาวมาฮอดนี่กะสิยืมเพิ่นจักหน่อยนะ
ครับ
ลองไปถามเบิ่งดู
ครับ เดี๋ยวผมไปถามมาให้ครับ
ครับ อันสายไฟมันของเราเนี่ย มันใหญ่อยู่ แต่ว่าของเขาเนี่ยมันต่อไกลแล้วมั้ง มันก็เลยไฟไม่พอ แต่ว่ามันก็ไกลอยู่เนาะ หน้าวัดโน่นนะ โน่นนะทุกท่าน หน้าวัดนะ เดี๋ยวให้คุณพ่อเพิ่นไปถามทางอัน อบต. เนาะ ว่าเพิ่นมีอันสายไฟยาวๆให้ยืมอยู่บ่ ถ้ามีให้ยืมก็จะจ้ำมาจากตรงหม้อเลยนะฮะ จ้ำมาจากตรงหม้อแล้วก็เดินสายตรงมานี่เลยนะครับ นะ ถึงตรงนี้ก็ยังดีนะ <coughs> นี่ ถึงตรงนี้ก็ยังดีนะ เพราะว่าสายไฟสายดำของเราเนี่ยมันมีอยู่นะครับ สายไฟสายดำของผมเอามาจากบ้านเนี่ย มันยาวอยู่เนาะ มันยาวอยู่ เดี๋ยวให้คุณพ่อมันไปถามท่าน อบต. ดู ว่ามีหรือเปล่าสายไฟให้ยืม ถ้ามันไม่มีก็ต้องเชื่อมตามนั้นแหละ นี่คือสายไฟสายดำที่ผมเอามานะ ยาวอยู่นะ สายยาวอยู่ แต่ว่ามันอาจจะไม่พอ มันไม่ถึงหน้าวัดนะท่านผู้ชม เป็นสายที่ผมใช้สกรีนเสื้อขายสมัยก่อนนะฮะ นี่นะ ต่อไฟจากบ้านหลังนี้นะท่านผู้ชม แต่ว่ามันก็ยังไม่พออยู่ดีนะฮะ จะให้คุณพ่อเพิ่นไปดูให้เนาะ ไปเช็คดูนะฮะ ว่าจะต้องทำยังไงนะ ไฟไม่พอแบบนี้นี่ เดี๋ยวก็รอนะ คุณพ่อเพิ่นไปถามเรื่องสายไฟนะท่านผู้ชม นี่นะทุกท่าน บรรยากาศก็เหมือนฝนจะตกนะ เหมือนฝนจะตกนะท่านผู้ชม เดี๋ยวนั่งรอคุณพ่อเพิ่นไปถามสายไฟนะว่ามียาวหรือเปล่า ถ้ามีสายไฟยาวๆก็ดีเลยนะท่านผู้ชม แต่ถ้าไม่มีก็คงจะต้องฝืนใช้อันนี้แหละนะ ค่อยๆเชื่อมเอานะ ถามว่าติดไหม มันจะเชื่อมยากกว่านิดนึง หรือไม่เราก็ลองเชื่อมดู แล้วก็ลองไปจับดูสายไฟมันร้อนหรือเปล่า ถ้าสายไฟมันร้อนเราต้องถอยนะ เดี๋ยวสายเขาละลายนะท่านผู้ชม นะอันดับแรกเราเชื่อมสักพัก แล้วลองขึ้นไปจับดูสายไฟว่ามันร้อนหนักหรือเปล่า แต่ถ้ามันไม่ร้อนเนี่ยถือว่าโอเคได้อยู่ นะ คุณพ่อมีสายไฟหรือเปล่า นี่ไงคุณพ่อเอามาแล้วท่านผู้ชม ได้ไหมคุณพ่อ
เอาสายไฟลงไว้เดี๋ยวผมไปถามเบิ่ง ขอสายไฟของพระว่างต่อจากเงินมาเนี่ยนะครับ
โอ้ยนี่แหละแจ๋ว โอ้ย
เดี๋ยวต้องไปหาพระว่างดูก่อน
ถึงหรือเปล่าเนาะนี่ ไม่ถึงก็ถ้าถึงตรงนี้ก็ได้นี่สายเรามันถึงนี่อยู่ ไหนมันหม้อมันอยู่ไหน
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ต่อมาจากเงินพวกนี้ครับต่อมาจากคณะเงินพวกนี้มาเลย
ตอนนี้
ต่อจากคันเอาเฮือนไหน
เงินพระว่างเพราะมันเงินอะไรครับ
สายไฟม้วนใหญ่มาแล้วฮะ
เดี๋ยวผมไปถาม
เอามันต่อกันไล่ทอดปะนั่นบ่เดี๋ยวนี้
ครับ
เอาผมอยากจำจากตูดหม้อมาเลยอะ
สายบุถึงนั่นจะหม้อคนมา
หม้อไซหม้อมันอยู่ไหน
อยู่หน้าวัด
หน้าวัดพอได้ครับ
หน้าวัดเสานี่บ่
ครับ อันนี้ผู้ช่วย อบตเพิ่งจะอยู่หันท่าอยู่
อ๋อ
ตอน 5บอก
ไป เดี๋ยวเราไปดู หม้อมันไป พาไปดูหม้อหน่อย ถึงหรือเปล่า อันนี้มันไม่ถึงหรอกแต่ว่าเรา
บ่ถึงครับ
หาต่อดู
เพิ่นสิไปยืมซ้ายอีกบ่
ผมจะ ไปหาเจ้าของบ้านเนี่ย
จับหัวตรงนี้ไว้แล้วก็วิ่งรถไปเลยไหมดึงไปเลยไหม
พระเท่าว่างนะครับ
ใจเย็น
ลองดูไหม
เพิ่นสิไปขอเจ้าของเฮือนก่อนน่ะ
อ๋อจะไปขอ
ครับไปขอเจ้าของเฮือนเพื่อนครับ
เออท่านไปขอเขา
อ๋อ
พอเท่าผมขี่รถไถลงไปเลย
อ๋อ ไปขอว่าจะจำหม้อบ่หรือว่าจะ
เฮือนท่านนะเฮือนที่มีต้นมะพร้าวอยู่หน้าเฮือนน่ะหมอ
ครับ
เออ
ล่าสุดเกิดปัญหาเว็บทีคือไฟเราเชื่อมไม่ได้เนาะ
อ๋อ
ไฟมันไม่พอนะ
เดี๋ยวให้คุณพ่อไปติดต่อ
เครื่องปั่นไฟกับบ่มีเนาะ
ไปขอก่อน
อบตเขาไม่มีเครื่องปั่นไฟยืมหรอพ่อ
บ่มีครับ
ผมมีเนาะ
ครับเป็นงบตรง
อันนี้คุณพ่อไปเอามาจากไหนสายไฟนี่
มาหาพ่อเฒ่า สายอบตครับ
อ๋ออันนี้สายของอบตเรายืมเขาได้บ่
ยืมได้ครับ
อ๋อเพิ่นให้ยืมอยู่เนาะ
อบตเพิ่นให้ยืมมาเนาะ
ไม่ได้ยืมครับ
เออ
อันนี้รถเพิ่นจอดลาดตา
บ่
เพิ่นถ่ายเลย
โอเคครับ
เอาไปเพิ่นไปหาไผน่ะ
อ่ะ
ครับผม
ไปขออนุญาตไปยังก็ว่ากันไป
ขอเจ้าของหม้อก่อนเนาะ
จะไปกับเขาบ่น่ะ
ขอ
เปล่า
เอาได้ครับเอา
ครับ
มา
เราลองดึงรอไหมระวังพ่อเพิ่นไปนี่ ดึงสายรอนี่แอบไปทางนี้นี่
บ้านก่อนเนาะขอต่อไฟนะครับ
อันนั้นเฮือนมีต้นมะพร้าวน่ะ
เดี๋ยวพึ่งเดี๋ยวเขาได้หรือไม่ได้เขายังไงก่อน
เราจะไปขอก่อน
ขออนุญาตเจ้าของก่อนเผื่อเจ้าของไม่อนุมัติ
เดี๋ยวดึงไม่ยากหรอก เดี๋ยวถ้าเข้าไม่ได้เดี๋ยวเราก็เก็บไปแป๊บเดียวรอเขาดูก่อน
แต่ถ้า
รอ
หม้อหลักๆเลยคืออยู่ไกลนะ
อ่ะถ้างั้นรอก่อน
ถ้าไม่ได้ทำไงยกเลิกไม่รู้แล้ว
ถ้าไม่ได้อาจจะยกเลิกบ้านหลังนี้เอายาหัวข้อมาแล้วปอน ขอบคุณนะ ถ้าไม่มีไฟอาจจะยกเลิกบ้านหลังนี้นะท่านผู้ชม ปอนเป็นคนคิดหัวข้อให้เลย นะทุกท่านฝากไว้เท่านี้ทุกท่านสวัสดีครับ